สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ห้าเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มื้อนี้รองครูมวลชน สเตชั่นมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้เขามาส้นควายครับ เดี๋ยวจะนำเรียนราคาควาย ในเสาร์นี้ให้พี่น้องรับทราบว่ามันเป็นจังไดขึ้นลงจังไดนะครับเอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบริบทไปก่อน สวัสดีครับลูก ลูกสาวสวัสดีครับ แม่ลูกวะล่ะ แม่ลูกบ่เปิดเท่าไหร่ล่ะ
สาม
หมื่นแสนสาม
ลูกลูกแม่ค่ะ ท้องมันในท้องอีกค่ะ
ผสมไผ่นี่
เฉินหลงค่ะ
ฮะ
พอเฉินหลงค่ะ
พอเฉินหลงโตโตลูกมันตัวนั้นเด้
ลูกเฉินหลงคือกันค่ะ
ลูกเฉินหลงคือกัน ครับผม โคมนี่เปิดเท่าไหร่ลูก เส โคมละสิบสาม โคมละ สูงร้อยเท่าไรลูกนี่ ร้อยสามสิบบวกฮอดร้อยสี่วะร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามห้าสามหก
ครับผม
บอใบไม้
เปิดไปแสนสามหมื่น ต่อรองได้ลูกเนาะ
ได้ครับ มันขวางทางมันอยู่มันมันโดนแล้วนะครับขอความร่วมมือ
ยกคู่หลายปานไหน
ครับฟังประกาศอีกเทีนึงนะครับสำหรับรถ
สองแสนสี่
ทะเบียนบอใบไม้นอหนู สามสอง สามสองสี่เก้านะครับ
ครับเปิดไป
ไปเคลื่อนรถอะไร
โค้งละแสนสาม
แล้วนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับถ้าไปเคลื่อนแล้ว
ร้อยสามสิบบวกนะครับเพื่อนนี่ ฝากเบอร์โทรได้ลูก
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสอง
ฮะ
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
สี่สองหนึ่งแปด
สี่สองหนึ่งแปดจากไสลูก
ร้อยเอฟซีสมเด็จ
ร้อยเอ็ดสีสุดเด็ดลูกเนาะเอามันหมาได้ลูกเด้อเอาเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ พอยางต่อกันลูก อ่า สวัสดีครับ
ครับผม
เปิดตัวได้ครับนี่
หกเก้าครับ
เดียวคือแม่ลูก
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเปิดได้หกหมื่นเก้า แม่ผสมอีกไป
ผสมครับ
ผสมไผ่
สร้างครับสร้างก่อน
ฮะ สร้างอุดร ลูกมันเดลูกไผ่ลูกมัน
ลูกบ่ฮู้ครับ
อ๋อ ผสมกับสร้างอุดรผ่านรอบไปอ่ะ
นะครับ
ฮะ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าแล้ว เปิดเก้าหมื่น ตอนรอบไหนเนาะอ่ะเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรหน่อยอ่ะ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดห้าเก้าสองครับ
เจ็ดห้าเก้าสองจากไสครับ
ยังชุบหน่อยครับ
ย่างซุ่มหน่อยศรีสะเกษอ่ะมันหมาเด้ออ่ะเด้อ
ครับผม
มาหลายคนตรงนี้ โอ้ ว่าท่านพ่อพ่อใหญ่บุญมีอยู่ บ่เห็นเราสองอาทิตย์หรอก ย่างซุ่มน้อย อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปพี่น้อง กล้วยกันหน้าเนี่ย เอาต่อรองกันไปเด้อพ่อลุงเด้อ อืมเอาต่อรองไปครับ อ่าสวัสดีครับ
ครับผม
แม่ลูกป่ะครับนี่
แม่นครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดแสนสามห้าพัน
เปิดไปแสนสามพันลูกใครครับ
ลูกกันผสมหลอดกลมครับ แต่ว่าแม่มันผมทับไปเพชรเจริญครับ
เพชรเจริญจะผ่านรอบไปจะเดือนหรอ
ห้าเดือน
ห้าเดือนประกันท้องแล้วบ่นี่ แสนสามหมื่นห้าพันเนาะ
สูงร้อยสามสิบ
สูงกว่าสามสิบห้า ให้ผม ไปครับผม ไปพ่อลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แสนสามหมื่นห้าพันประกันท้องเรียบ แยกว่าคันแยก
แยกครับ
คันแยกแม่มันเอาเท่าไหร่
แม่มันผมแยกอยู่เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่น ลูกเด้
ลูกก็ หกหมื่นห้าครับ
ขยับให้รถออกมาก่อนคนลูก ครับครับฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
แปดศูนย์หกสอง
แปดศูนย์หกสองจากไสอ่ะ
อำเภอกุชินารายณ์
กุชินารายณ์กาฬสินธุ์เนาะเอามันมาได้เด้อขอบคุณครับขอบคุณ ได้เปิดกันไปเฮาอ่ะเนี่ย ได้เปิดกันไป เอาเปิดเท่าไรลูก
แปดห้าครับพ่อ
แปดแม่นห้าแปด ลูกแรกลูกไผลูกวะน่ะ ลูกพ่อไหน
ลูกพ่อบ้านนะครับ
ลูกพ่อบ้านๆเนาะ
แม่มัน แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่าง
ไม่ลูกแรกครับผม
แปดแปดหมื่นห้าพันบาท
ครับผมต่อได้ครับ
แม่สูงหลายไปเลย
ประมาณร้อยสามหกครับ
ร้อยสามสิบหก เอารถไปหลายยับเข้ามาก็ลูกเอ้ยรถไหล
ต่อรองได้ครับราคานี่
ฝากเบอร์โทรด้วยอ่ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งจากไสครับ
จากโพธิ์ทองครับ
โพนทองร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะเอามันมาได้เด้อเอาขอบคุณครับ ไปลูกไป รถเคลื่อนไป ยับไปลูกยับไป เออ รถหนาแน่นครับ สวัสดีครับ เปิดเปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไปเศร้าสามครับ
เท่าสาม
ค่อยผูค่อยผู
ทึก กล้วยผูเปิดไปเท่าสาม สูงร้อยยี่สิบบวก บักกันนั่นเปิดไลฟ์ไปไหนนั่น เปิดไลฟ์ไปไหนตัวนั้น
ตัวแม่
หกหมื่นห้าลูกไผ่นั่น
ลูกไปละเสีย จ้างผมจับเชือกไว้
โอ้ ต่อรองไหนเนาะอันนี้
ตัวร่องได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับเออเบอร์โทรตามบ้างหัน
ครับ
เอาเอาเบอร์โทรตามโคมนี่เด้อครับพี่น้องสนใจ มีทั้งเผือกทั้งหน่อยครับขอบคุณครับเชิญครับ อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
เปิดเก้าหมื่นค่ะพ่อ
เก้าหมื่น
ค่ะ
ผสมไป
เพิ่นว่าสมแล้วค่ะ แต่ว่าสมกลม
โอ้กรมปศุสัตว์อ่ะ
ค่ะ
สูงร้อย
ร้อยสามสิบสามสามสิบสี่ค่ะ
สาม ร้อยร้อยสามสามสิบบวก ตัวรองไหนเนาะล่ะ
ค่ะ ตัวร่องได้
อืม
เล็บงามบ่ได้แป้งหางบ่ได้ดอก
ครับผม รับประกันหมดทุกถอน ประกันทองให้เพิ่นไปนี่
อันนี้ตรวจน้ำกันเลยค่ะ เห็นน้ำกันเลยค่ะ
โอ้โอ้ครับครับ ตัวใดอีกล่ะเอามาจากตัว
เอามาสองค่ะมือนี้ตัวนี้ขายไปแล้วค่ะ
ใส่ ขายแล้วบ่โอ้อ่าฝากเบอร์โทรละ
ศูนย์แปดห้าค่ะ
ศูนย์แปดห้า
สองสี่สาม
สองสี่สาม
สามแปดเก้าสาม
สามแปดเก้าสามจากสายลูก
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ
ค่ะยางชุมน้อย
ย่างชุมหน่อยมาหลายตัวย่างชุมหน่อย
ค่ะ
มันหมันตลาดเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ชมบรรยากาศครับ โอ้เสียเงี้ยๆเปิดไลฟ์มาไหนนี่
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม
ลูกไผ่
ลูกหนึ่งอุบลครับ
ลูกหนึ่งอุบล
หนึ่งอุบล
แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวเถอก็ตัวแม่เดิน
ตัวผู้ครับผม
ตัวผู้ คุ้มฝูงได้ตัวนี่พอพันได้ สูงหลายหลายปานใดครับ
ร้อยประมาณร้อยสี่สิบห้านี่นะครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ข้าวข้าว
โอ้ยาวอาดลาด ต่อรองได้เนาะครับ
ครับต่อรองไหนครับผม
อืมต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรนะเสีย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
เก้าสี่หกหนึ่งครับผม
เก้าสี่หกหนึ่งจากไสครับ
ศรีสะเกษครับผมอำเภอเมือง
ศรีสะเกษ มันมันเด้ออาเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
พ่อลุงสวัสดีครับ เบอร์เท่าไหร่ล่ะ
สี่หมื่นหกครับ
แม่สาวบ่
แม่สาว
สี่หมื่นหกพันบาท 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 สูงประมาณร้อยยี่สิบบวก สี่หมื่นหก แม่สาว ฝากเบอร์โทรได้พอลุง
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกห้าห้า
หกห้าห้า
เก้าสองศูนย์ห้า
เก้าสองศูนย์ห้าจากไสครับ
ยโสครับ
ยโสธรน้ำมันมานะพอลุงเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ลูกบ่ครับนี่
บ่ครับ
เอาเปิดตัวน้อยเท่าไหร่นี่
ตัวหน่อยสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด เท่าขึ้นแม่
เถิก
ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นผสมไป
ผสมแล้ว
ผสมจักเดือนละ
ว่าแม่นสี่สี่เดือนกว่า
ทับตัวใด
ครับพอคุ้มฝูงเพื่อน
อืม สูงร้อยเท่าไหร่แม่มัน
ก็ประมาณสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
สาวเจ็ดไง
ข้อเจ็ด เอาข้อสองเลย
บ่
แค่บาทได้
เอาหกพันไป
เอาสามพันไป
ใกล้ได้ใครกันแล้วละ
เท่าไหร่ของขาย
เอาหาพันไปสั่ง
เอาสามพันห้า
บ่บ่ได้ดอก
สี่พันขายบ่
เอาสี่สิบห้าร้อยไป
เอาสี่พันนี่เพื่อนไหน
เอาขายรวดซ้ำเนี่ย
ขายอยู่บ่สี่พัน
เอาเอาเงินจะลูกนับเอาเงินนับเอาเงิน
สองแปดยโสธรนะครับ อย่างนี้ประกาศนะครับขอเป็นเงินคือรถต่อไปนะครับ จากของรถสองหกสองแปดยโสธรนะครับ อย่างนี้ประกาศนะครับขอความกรุณาเครื่องรถต่อไปนะครับ
อ่ะชมบรรยากาศครับตลาดคึกคักวันนี้ เบิ่งชมบรรยากาศไปเด้อพี่น้องเด้อผมหาหมองย่างว่าเท่าไหร่อยู่
ห้องหาขั้วครับ รับประกันครับ เอาไปแก้ไปใส่กับมันขึ้นเลย
ห้องหากัว
ครับ
ตัวตัวตัวนี้หามื่นหยังนี่
หามื่นสี่ครับ
หามื่นสี่ลูกไผครับ ลูกเบิ่มพันล้าน แม่นั่นเด้
สี่เก้า
สี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าครับหาหมื่นกว่าอันนี้ลูกไผฮะ ต่อรองหน่อยนะครับ
ได้ครับ งาม
ครับผม
ให้เอาไป
ฝากเบอร์โทรด้วยครับ
แปดศูนย์เจ็ดหกศูนย์สองเจ็ดเก้าห้า
ครับผมจากไสครับ
จากบริเวณสารคาม
ครับบริเบอร์เอามันมาเด้อเด้อ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตามเบอร์นั่นแหละครับพี่น้องสนใจ โอ้โหนี่คือยางยากจัง
งามพอดีเลย
สวัสดีป้า
จ้า
เปิดไลฟ์ไปได้ครับนี่
เปิดไว้สองแสนเจ็ดจ้า
สองแสนเจ็ด แม่ลูกคือมันเดียว
แม่ลูกจ้า
สองแสนเจ็ดลูกลูกแม่นี่ผสมไป
มันตัวแม่ สมแล้วจ้า
สมไผครับป้า
สร้างอุดรจ้า
สร้างอุดรจักเดือนแล้ว
ท่านเด็กพันจ้ะ
วัฒนทานรอบเนาะสูงกว่ามา
หาก็เซิงวันที่สิบเก้า
สูงเท่าใดอ่ะป้า
ฮะ
สูง
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนี่ที่ลูกมันน่ะ
นั่นจ้าลูกมันตัวแม่ลูกบักเบิ้มจ้ะ
ลูกไผนี่ เบิ่มลูกเบิ่มพันล้าน
จ้ะ มีใบเกิดให้พ่อ
ครับผม ต่อรองหน่อยเนาะป้า
ฮะได้จ้ะ
ต่ออืมฝากเบอร์โทรเลยป้า
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่งจ้ะพ่อไอจ้ะ
เก้าเจ็ดหนึ่งพ่อไอจากไสครับ
ย่างตลาด
ย่างตลาดกฐินเอามันมันได้ป่ะเด้อ
จ้ะ
ขออนุญาตครับ พ่อลุงสวัสดีครับ แม่ลูกคือมันเดียวพ่อลุง
แม่ลูก
แม่ลูกเปิดเท่าไหร่พ่อลุง
ห้าสิบ หก
ห้าหมื่นหก ลูกไผลูกวันบ้านบ่
ลูกบ้าน รับทางเลยด้วยครับ
สูงประมาณร้อยเศร้ากว่าเศร้าบวก ต่อรองไหนเนาะพ่อลุงต่อรองไหนเนาะ
เออได้
เอาฝากเบอร์โทรนะพ่อลุง
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
หกแปดสองสาม
หกแปดสองสามจากไสพ่อลุง
ดูน้อย
ฮะ
จากตำบลดูน้อย
ดูหน่อยจะตูเนาะมันหมานะพ่อลุงเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ โอ้จะสียางไปทางไหนพ่อลุงเห็นเรื่องคนถึงกล้วยวัด สวัสดีครับคุณลูก
สวัสดีครับ
เปิดเท่าไหร่แล้วนี่
หาสิบห้าครับ
เปิดห้าหมื่นห้า เพื่อหน่อย เดี๋ยวยางไปทางไหนน้องวันนึกไปได้ลูกเพิ่งให้ไปนะ ห้าหมื่นห้า สูงเท่าไรลูก ร้อยสามสิบสอง
สามสองสามสาม
อืม
สามสอง
ต่อรองไหนนะลูกเนาะ
แล้วต่อต่อไหนครับผม
ฝากเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
ศูนย์หกสามแปด
ศูนย์หกสามแปดจากไสลูก
จากซีสมเด็จเลย
ที่สวัสดีมันมานะลูกเด้อพอย่างก่อน สวัสดีครับพ่อลุงโอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อลุงเปิดเท่าไหร่นี่
เปิด สิบสองครับแม่แม่ทั้งหมดแม่มัดกูนี่สิบสองครับ
คู่นี่ เปิดไปแสนสองหมื่น
ครับผม ลดได้ต่อได้
ครับ ลูกไผ่
มาจากอุทัยครับ
อืม เปิดไปแสนสองคู่นี่แยกแยกแยกก็แยก
แยกก็แยกครับผม
ครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบบวก
ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสาม
ครับ
ยี่สิบสองบวก
ครับผม ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรพ่อลุงฝากเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์จากไสครับ
จากเชียงขวัญครับ
จากเชียงขวัญมันหมานะพ่อลุงเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะพี่น้องสนใจโทรตามกันนะครับกล้วยเผือก
สนใจติดต่อได้ ภาพนี้นี่ตลอดล้วน
ครับผม สวัสดีครับคุณอาเปิดเท่าไหร่ล่ะนี่ เปิดห้าหมื่นห้าพัน แม่สาวก็ผสมแล้ว อืม ห้าหมื่นห้าพัน สูงเท่าไหร่ล่ะ เออสูงร้อยสามสิบตัว ต่อต่อรองได้เห็นบ่อืม พี่น้องมันสนใจโทรเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสองสองครับ
ศูนย์หกสองสอง
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก จากไสครับ
เสลภูมิครับ
เสลภูมิมันหมาเด้ออาเด้อขอขออนุญาตครับ สวัสดีครับอาสวัสดีครับ
ครับผม
แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะ
เปิดไว้ตัวละแสนห้าครับ
ตัวนี้ก็แสนห้าตัวนี้ก็แสนห้าเป็นสามแสนเนาะ
ครับ
ลูกไผครับ
ลูกตัวใด ลูกบักดาวเนื้อครับ
ลูกดาวเหนือแม่ผสมเลยบ่
แม่นครับ ม่านชัดเจนตรวจท้องแล้ว
พ่อใดอันพ่อใดอ่ะ
แม่นครับ
โอ้เบิ่มจูเนียร์ น้องเบิ่งครับ เปิดไปสามแสนครับคุณ แยกกับแยก ต่อรองได้เนาะล่ะเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรได้เหรอ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสามครับ
สามห้าสาม
สี่สามหนึ่งห้าครับ
สี่สามหนึ่งห้าจากไสอ่ะ
จากโคชัยครับ
โคชัยร้อยเอ็ดเนาะมันมันได้อล่ะเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ มาเป็นนอกช่วงบรรยากาศไปเลยครับยางเมื่อไหร่ทั้งรถทั้งกล้วย สวัสดีครับอาเปิดเท่าไหรครับนี่
เปิดไปสามหมื่นห้าพันค่ะ
สามหมื่นห้าพันผสมไป
คนหาจะไม่ได้ผสม
โอ้ครับแม่สาวผมบอก
แม่สาว
สามหมื่นห้าพัน
หรือว่าเพิ่นผสมแล้วกับพ่อพูด
อืม เราไม่แจ้งตัวหลัง
สี่โตจ้ะ
ไปอีกผู้หนึ่ง
แม่ลูก
แม่ลูกเปิดเท่าไหร่
แม่ลูกนั่นเปิดไปหกสิบสองจ้ะ
หกหมื่นสอง ลูกไผ่ลูกกันบ้านวะคือลูก
บ้านสายพัฒนานี่แหละค่ะ
ครับผมครับ เปิดไปเท่าไหร่ก่อน หกหมื่นสอง หกหมื่นสองบ่บ่ถ้าไปสนเนาะลูกมันเดือดจักเดือนแล้วเหมือนกัน นี่แหละครับเปิดไปหกหมื่นสองลูกแม่เขาลูกเลิกอ่ะ
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกแม่
แม่ลูกแรก
แม่ลูกเลย ตัวใดอีกอ่ะ
นี่สมีแล้วครับ
อืออือนะ ฝากเบอร์โทรเลยอ่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสองจากไสครับ
เพื่ออยู่อำเภอวาปีปทุม
ว่าปีเนาะครับมันหมาได้อาเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ชมบรรยากาศ สวัสดีครับอา แม่ลูกบ่ครับเปิดเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง หกหมื่นสองพันบาทแม่สูงเท่าไหร่ครับ
โอ้โหจักแล้วผมบ่ได้วัด
อืมอืมอืม ลูกผู้ลูกแม่
ลูกโค
ลูกผู้หกหมื่นสองสูงประมาณร้อยสาม อืม ลูกมันได้จักเดือนเหรอคุณ
เอาไม่ได้สองเดือน
อืม ต่อรองหน่อยเนาะครับ
เออได้ได้
ฝากเบอร์โทรเนี่ย
เบอร์โทรก็บ่มีว่า
มันมามาจากไส
จากเก็ตตัวครับ
จากแกตู่เขาเอามันหมาหน้าเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้อ่ะ งามงานจักบาทนี่
ห้าหมื่นแปดครับ
ฮะ ห้าหมื่นแปด เมียสาว ห้าหมื่นแปดพันบาท สูงร้อยยี่สิบบวก ต่อรองหน่อยเนาะอ่ะ
ครับ ต่อรอง
พี่น้องสนใจฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเก้าห้า
สองเก้า
เจ็ดเก้าแปดสาม
เจ็ดเก้าแปดสาม จากไสครับ
จากยิ่งใหม่ครับ
อืมเอาเอามันมาได้หลาเด้อ
ครับ
โอ้สวัสดีครับอาสวัสดีครับ เปิดเท่าไรล่ะล่ะ
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า ผสมไปครับ
ย่างครับว่า
หกหมื่นห้า สูงสูงเท่าไหร่อ่ะ อืม ร้อยสามสิบบวก บ่ทันผสม น้องเบิ่ง เอามาจากตัวครับมันนี่
มาหลายอยู่ครับ
โอ้อันนี้แม่นับกันบ่ เปิดเท่าไรกันนี่
ตัวนี้เปิดไว้แสนเอ็ดครับ
เปิดไปแสนเอ็ดลูกไผ่
ตัวนี้สายอุทัย
สายวุฒิ
ท้องนี่สมเบิ่มพันล้าน
ครับ โอ้ครับ จักจักเดือนแล้ว
ท้องสามเดือน
อืม
สาวท้องแรก
ครับผม ตัวใดอีกอ่ะ อันนี้เปิดแล้วว่าเห็นเปิดแล้วว่าหัน ครับฝากเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร
เอาตามนั้นบ่ เบอร์โทรตามเบอร์นั้นบ่เออเออนี่แหละครับพี่น้องสนใจสามตัวนี่นะครับ
ครับผม โทรโทรมาด่วนเลยว่าซั่น
ครับผม เอามันหมานครับมันหมานขออนุญาตครับ
ครับครับ โอ้ยโอ้ไป
สวัสดีครับเปิดเท่าไหรครับดิ
ไว้สาวครับ
เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ เก้าหมื่นเก้าครับ
เก้าหมื่นเก้าลูกไผ่ครับ
ลูกล้านหาแสน
ลูกล้านห้าแสนเปิดไว้เก้าหมื่นเก้าพัน สูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด
กล้วยปีสามเดือน
ต่อรองหน่อยเนาะอ่าเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรหน่อยล่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่งครับ
ห้าหกห้าหนึ่งจากไสล่ะ
ทอดบุรีหอย
ครับ มันหมาได้หล่ะเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลุงเปิดเท่าไหร่ครับนี่
ว่า
ฮะ โอ้ ตัวแม่ตัวเถอะ อืม พี่น้องชมบรรยากาศครับ อันนี้คือบรรยากาศตัดบรรยากาศของตลาดนัด โคกระบือชมพู่บุญหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้โซนกล้วยน้ำลาย เรียนราคากล้วยพี่น้องเราฟัง สำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี